งบะนีหกโมงบะยังตั้งใจมานั่งน้องบ่ฟังไปหน่อยหมายจะจวนแล้วก็พี่อ้ายก็อุทัยมาโซเอาใจพี่น้องเจ้าบ้านลูกเจียงใหม่พดแถวเจียงไฮ้หนตางก็ไกลอยู่หันเจนลอมวันนี้ซอควายต้องไปเมื่อค่ำจะนำเอาตาหวานลงเบิดมาใหม่นะเจ้า
โอ้ยังจะเมื่อแล้วแม่ โอ้ฝากปิ๊ก เออ มือปิ๊กมาแม่เนอะ
มันไปพักผ่อนก่อน จ้างจอยจ้างซอมากันหลายตี้ถึงเป็นน้องเป็นพี่มากันโซนโซนนะจะซอเอาตาวันลงเอาใจกู้คนละพี่น้องเจ้าบ้านหมื่นตากว้างหวังพ่อต่างยาวหวังเอาไว้แปลงหาวไม่เศร้างามกำ
ในเต็นท์มีพัดลมบ่ครับ
จริง เลยน้อง
หวังเอาไว้อย่าแปลงเฮากันไม่ทราบว่างามกำมาคอบะคูนะเจนล้ำเมื่อมาปะใส่กันละวันนี้หน้าบนกับอุทัยออมจันมาซับตาหันคนเท่าว่าคนแก่กันว่าเปิ้นใหญ่เฮือนายห้องเป็นลงกะอาวุโสสูงห้องเป็นพ่อเป็นแม่กราบสวัสดีเพียงคนเฒ่าคนแก่เวียงสาเจียงไฮ้ได้มาแว่ในงาน
ดีก็เจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการในแม่เนาะ
ยามเมื่อมีงานกินหวานตานต้อมตึงพี่ตึงน้องตึงลูกกะตึงหลานขอขอบคุณมาขึ้นเฮือนหลังงามพี่น้องวงวานมากินบานตานต้อมตึงบ่าบ้าเจียงใหม่ลำปางเจียงไฮ้ลูกพ่อขุนเม่งลายมันกันร้อนร้อน
สั่งมาจากว่า
จีมและน้อง
ลูกพ่อคุณนะเมงรายมันกันนะร้อนร้อนขึ้นขึ้นนะล่องล่องไปแว่มาไกล คะแนนจะไปจุมาลายใส่อายอุทัยบ่อ้อมจันข้าเจ้าก่อนแม่อุ้ยหลานบ่คืนเนื้อนหลังงามบ่ได้มาหันละพ่อแม่แก่เท่า มาขอเป็นลูกเป็นเต้าน้องมาขอกินข้าวสักวัน
สามวันก็ได้วิจูนกี่สามวันนะ
โอ้ ได้ป่ะ ฝ่ายก็ละหันกินกันนะตึงหุกมาขอเป็นลูกน้องมาขอเป็นหลานยามเมื่อได้มานั่งถามไปจะไปฟังจังนะพี่น้องแจวบ้านไปขับมันกว่าไปด่ามันหนีพอฮักษาปาติเลี้ยงเข้าเลี้ยงน้ำ
แม่จำปาขอไปไม่ยับมาชื่ออันนะ กันไกลมาชื่ออันนะ
ฮอขอบิดพัดลมไปทางอื่นก่อนแต่มันปัดผมไม่อะไร
เออมาปาดมาปาดไปหอน ขอไม่ยับมาชื่ออันนะ ว่าผมยังชอบไม่ยิงมา ยามเมื่อมีงานจะทำมาบุญบ้านใหม่เปิ้นได้เอาว่าใจใส่ลูกหลานแม่อุ้ยหลานละมาช่วยกันกินได้มาช่วยกันตานยามเมื่อมีงานทำบุญบ้านใหม่ขอขอบคุณกับตึงลูกตึงหลานตึงบ่าว่าลำปางเจียงไฮ้เจียงใหม่พร้อมใจกันได้มาเอาใจใส่ขอบคุณน้ำใจกับคู่หัวตัวคน
เจ้า
กูไม่ได้เย็นหรือเปล่าไปอ่ะ
ไอ้บิ๊กมาตรงนี้อย่างน้อยเดียวเจ้า
เนี่ยอย่างมันน่ารำคาญน่ะ
ฮ้อนพ่องเย็นพ่องนะกะไอ้อุไร
เนี่ยมาแม่อุ้ยหลานจะทำบุญบ้านใหม่เปิ้นได้เอาว่าใจใส่มาช่วยเวียกกะช่วยการอันนี้แล้วและแผนกบริการก็อย่าบอกคนงามออมจันน้องเนามัดโคนคิ้วลิ้วติดคนตาขอบคุณแม่จำปาบ้านเฮาแต่เรา
พี่เลี้ยงไอ้อุทัยนะเจ้าเนาะ
คอแหบเนาะ ขอบคุณจำปานะ
มันว่าควายยามนาคายามฝนพี่ซอยอุทัยจะไปว่าก็อะยัง อันนี้เป็นน้ำตาปังละป้อนเอามาตามาก็ป้อนเอามายืนขอบคุณแถวแม่จำปาวันนี้แล้วกาป้อนบาคิดเป็นเอื้อนนะคือแปลงใจหวานใจจื้นก็จะไปทะลึ่งยามตอน
ขอบคุณคุณแม่จำปาเบิร์ดมาแรงขอเปลี่ยนน้องโมเมนะคะเบิร์ดโมเมมาเชิญพะเนอะ
ขอบคุณละพี่น้องอะต้องเกียงป้อนมาขามเลี้ยงก็บะละเงือมอง
นี่หลานล่าอุ้ยหลาน
อันนี้ซ้ำเป็นน้ำดอง รับรองจ้างซอที่นี่ขอขอบคุณแถวแม่จำปาเปิ้นยื่นขึ้นมาคือจ้างซอรอบนี้ จีม เลยเนาะ
บาว่าน้องหน่อยบาว่าน้องโมเมบาใจอูเรื่องเกเนออีน้องอ้อมจันนะอันนี้แล้วและเปิ้นเป็นลูกเป็นหลานนะจะเล่าไข่การของตั้งแม่อุ้ยสำหรับโมเมคนที่ใส่เสื้อลายคนที่งามงามกับบ่ผอมบ่ตุ้ยหันโมเมจบเย็นซุยซุยลมเย็นซุยซุยมานั่งบนเวที
คนใด เจ้า เจ้า
เฮ้ยหลาน หลานอุ้ยหลานอย่ามางาม เอาเจออุ้ยมากะ
อ๋อแฮะ
<laughs> จ้างว่าแต่อ๋อ
อุ้ยหลานมาเป็นสาวงามขนาดอะไรเจ้า
พอว่าน้องโมเมนี่เป็นลูกเก้าว่าอ้อมจันนะน้องเนาไอจะเล่าว่าสาวจีลูกของคนงามลูกของคุณดีกับคุณพ่อสักสี่บาทได้มาที่นี่เพราะว่าทำงานอยู่อำเภออ่างทองส่งเงินส่งทองมาช่วยงานครั้งนี้
อ๋อเจ้าลูกคนล่าอุ้ยหลานเนาะ
อันนี้หลานล่า
ก็นั่งมอเมละเป็นลานคนล่างงามแต่งามว่าลูกพ่อสักส
ฮันมาแล้ว
ี สว่าป้อนเป็นสาวจีกะนางานนี้ถือเป็นลานเป็นลูกขอบคุณแผ่วแม่อุ้ยจูแม่อุ้ย้เอ็นดูและมีความพันผูก
นี่กับแม่ท่า โอ้แม่อุ้ยจูมาแล้วเว ย ไปเอาไหนมาโวยว่องโอ้ย
ก็ฮักเหมือนหลานเหมือนลูกก็มีความพันผูกมามา
อ่า พี่น้องเวียงสาดูตัวอย่างนะครับถ้าไปสอบตังแม่ท่าเปิดยาอีนะ เวียงสาดูเป็นตัวอย่างนะครับโพชัยโพชัย
ก็ขอบคุณและตังแม่อุ้ยจู
ดูตัวอย่างตังบ้านบอมนะ
ป้อนเอ็นดูก็มาส่งมาเสริม
อีกา
ตำว่าปันเบี้ยปันเงินนาได้มาเติงลูกหลานตาลเต้า อุ้ยจูก็มามอบมาปั่นก็มาแหกหัวมานลูกหลานจ้าเจ้า
โอ้เนี่ยตัวอย่างที่ดีนะครับพี่น้องเวียงสาเป็นตัวอย่างก็ได้เนอะ
และน้อง
เปิ้นว่าบาวาบ้านเหนือมาปะสาวาบ้านใต้กันในเป็นอนอไม้กระจะเอาก้อยน้ำปูขอบคุณครับรางวัลแม่อุ้ยจูเพราะว่าเปิ้นยินดูจ้างซอจ้างจ้อยกำอู้ว่าเป็นนาเอ็นนากำมาเล่นนาเป็นนายามากะขนมมาเบาว่าตังนาวานาเปื้อน้ำอ้อยแม่อุ้ยจูเปิ้นยินดูพี่น้อยสมเอาแบงลอยมาเป็นรางวัล
เอาไปไว้บนหอหิ้งครูจะไปเอาแบงค์ร้อยอุ้ยจูหาย
ขอบคุณน้ำใจกับพี่น้องแม่ท่าป้นตึงกับบัลละย้ำมามาปะกันเพราะว่าอุ้ยจูเนออีน้องอ้อมจันเปิ้ไปพี่น้องกันกับอุ้ยหลานดังอัน
เจ้า
ซ้ำมาเสียอกซ้ำมาเสียใจเพราะว่าแฟนอุ้ยจูก็จากไปแล้วนั้น
โอ้ยเขาก็ไม่ได้มาสักกำ
ไม่ได้ไปสักกรรมไม่ป้อเสียได้
ก็นอดก็ไปสอบบ้านบอมแม่ท่า เฮาไปปะอุ้ยจูหลายหนนะจ้างซอไปกันนะหลายคนหลายเตื้อหลายหนนะได้ไปซอแม่ท่านะเป็นก็วันนี้ก็มาซอเจียงไฮ้อ้อมจันก็อุทัยเฮายังได้มาปะแม่อุ้ยจูลุกจากแม่ท่าแม่ก็ตึงบะละงานบุญ
วิจูเป็นน้องของวิหลาน
อืม
นี่เพื่อนเสื่อมสัมพันธ์กับตังเพหรอก
จะลอนกินข้าวว่าหลอนว่าเฮาว่าแจงปากลากเอาว่าขันหมากเปียปูมาบายปูนนะเพราะป้นน่ะเป็นคนใจบุญมาก่อนมาลุนไหลกันนะมาก่อนแม่อุ้ยจูกับแม่อุ้ยหลานเปิ้นถือกันว่าเป็นพี่เป็นน้อง
เอ อแม่นละ
จีมเป็นพี่เป็นน้อง
วิจูว่าอุ้ยลานกับเปปี้เป็นน้องอาจจะบอกกับกู้ท้องอาจ้างซออ้อมจันขอบคุณนักนักกับสำหรับรางวัลที่ได้เอามาปั่นกับอุทัยปี้น้อยกินข้าวตอนใดมานั่งบนผามขอบคุณงามงามอุ้ยมามอบใบลอยตาวันแรงลงไปมอยมอยจะบอกสาวน้อยถ้าจะมาหลายใบ
เจ้า ใจเย็นๆของล่างได้มันตึงได้ไอ้อุทัยเจ้า โพชัยเปิ้นก็หลายอยู่
อุ้ยจูเอารางวัลกลับมาปั่นตี้นี่บ่ายสามบ่ายสี่จะไปฟังหนีไปไหนบึดจะได้อุ้ยลานของเฮาหลายใบพี่น้อยโอไทยถึงบ่ยอมเมื่อบานเพราะเป็นเจ้าภาพเจ้าของเฮือนงามบึดจะขออุ้ยลานเอาปิกบ้านห้องนั้น
เป้า เปิ้งมันจะมาได้มากันย้อนอย่างเงี้ยไก่อุทัยโอ้ย
ขณะอุ้ยจูยังเฮ้ออุ้ยลานเฮ้อไม่ได้
จ้างซอขี้คอป้อหมอขี้อู้เจ้าบ้านนะเปิ้นหูจะปากันนะเล่าควันอีไอก็อุทัยจะไปฟังลังลังมาซอตัวกันนะจะไปว่าไปเลยซอเงินไม่เฮ้ไอซอดีๆซอบดีแม่อุ้ยเปิ้นจะเซยไอเป็นนะจ้างซอขลำป้อเตยจะไปซอไปเลยจะ
อ่านแฮมอ ฮะฮะฮะ
ได้
โอ้ มันฮ้อนมันก็ตุยพ่อหมอของพ่อใจเวลามันฮ้อนงานอย่างกลางจังปีหมดนี่ เวลามันหนาวเข่งอย่างหนังหน้าผากนี่
หน้าเสอะมาเตะยังไม่เขียมติดเตะไปเอาไทยเดียวโอ้ย
มันก็เข่งห้องงานห้องอ่ะ
แต่อุทัยอ้อมจะจะช่วยกันต้อนรับพี่ฮักกับน้องฮักถึงบ้านไก่บ้านไก่ยังบอกว่าภัยเป็นภัยอ้อมจันก็อุทัยเฮาจะช่วยกันอู้หออยู่ฮันโอโยบะเตพ่อในเทวดาตนในและปันจะเข้าใจหัว จิม แลน้อง
กันว่าเฮากับบาทามาเป็นอาการที่บะหัวเข้าว่าต้มบะมีจูกันในมาแจ้งเป็นสารแม่อุ้ยหลานเปิ้นได้ขึ้นเฮือนงามอ้อมจันทร์เขาทามาจะเป็นคนตอบเปิ้นว่านาทรายมันจะบ่ายนาปงเขากันยังตกลงใส่เขาจ้าว่าใบหลอกถ้านายเขาถามไอ้อย่ารับรองตอบปี้น้องตังนอกเปิ้นกำลังฟัง
เจ้า ช่วยกันนายอุทัยนะ
นี่พ่อเนตรใหญ่ๆครับแสลมมุงนี่ครับป่ะ พ่อเนตรใหญ่ๆอ๋อเป็นอย่างอยู่บ้านผมเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าฮ้อนแบบนี้ก่อน กับวันนี้มีงานทำบุญบ้านใหม่กับพี่น้อยโอไทยมาท่องกับอ้อมจันทร์นะฟองฟองฟองเสียงซอเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องเถิดครับรับฟังให้มันแจ๋วเสียงอุทัยมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆฟอังฟองฟองเสียงซอเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องเถิดครับรับฟังให้มันแจ๋วเสียงอุทัยมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆฟองฟองฟอง
อาละวะ ฟ งฟัง ฟังฟังฟั
ไอ้แหละ
รอบจันนี่นะ
บาเกลโฆษณาดอกเกาปอ
อืมบดีจังซอที่ดีแต่ปันมีปันละวันนี้จังซอที่เฮากามานั่งกลางพามมาอุทัยบ้านน้องอาปามันละกับน้องอาอ้อมจันสาวบ้านแม่เจมเป็นนานาบุญที่เฮาได้มาปะไอเป็นน้องสละน้องจะหะจนแห้งบ่าวแม่ริมกับสาวแม่เจมจะช่วยกันนะเติมแท่งงานปอย ว่าจะยกกะเอาหนัวกะเข้ามาใส่นัวลากเอาเข้าครัวใส่แกงแค่หอยคือกับลางงามกับปอยป้นมากอยเป็นนานาเป็นแน่นนะเฮากับเฮากับมันตะวกับพอมาก้อนบาตายจากกันปะกันกู้แรง
โอ้ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
จริง และน้อง
ยามเมื่อมีงานเปิ้นกะกลัวมันง่อมตึงเตี้ยตึงน้องมาปรึกษาหากันแม่อุ้ยหลานได้ไปเก้าว่าเป็นกันเปิ้นมาปรึกษากันกับตั้งลูกตั้งเต้าบอกว่าแม่ขันแก้วนี่ก็แถมกำป้อมนตีนี่เป็นลูกเก้าอ้อมจันเฮยไออย่าบอกน้องเนาจะเอาอะยังเรามาต้อนรับในงาน
โอ้ปรึกษากันโมเดลไทยเนาะ
เพราะว่าลูกอุ้ยหลานเปิ้นมีห้าคนแม่แกหน้าตามนไอจะเล่าว่าใครกันปัจจุบันเหลือสองคนแถมกำจะเล่าว่าใครปั่นอยู่ด้วยกันที่นี่เขาจะไปบอกกับมูลศรัทธาเจ้าอันยังกันหามาต้อนรับครั้งนี้ จีมและน้องมัก
มันจะเอาก็ลิเกตัวแสดงมันนักไอ้นอไอ้ยักษ์บาจ้างห้ามรายการนะบาจ้างห้ามเฮือนหลังงามเบิดก็เอ่ยเข้าอะเบิดก็เอ่ยออกเบิดก็ไปต้งเบิดก็ไปนาเบิดไปพาราเบิดมาเมืองนอกเบิดก็เอ่ยเข้าอะเบิดก็เอ่ยออกบาจ้างห้ามเฮือนหลังงามงาม
ฮะ
ขอบคุณเจ้า
ครับ พระเนตรขอบคุณนะพระเนตรนะ
ว่าจะเอากะลิเกแสดงมันนักไอ้นอไอ้ยักษ์บาจะงำรายการขอเล่นเป็นเรื่องเรื่องมาหีดำอะ
เฮ้อมาคนคำ
อะไรก็มาคนคำไหมน้อง
มาหีดำโป่ง
ขอเล่นนะเป็นเรื่องเรื่องมาคนคำห้ามรายการเขาว่าห้ามบ่ได้ก่อนว่าอุ้ยหลานป้อนใครได้ลิเกลูกหลานสมเตว่าเปลืองเล็กเปลืองไม
เออ โอ้ไปเปลืองใหญ่
้
อันนี้เจ้าแม่ยาชิกะแล
ไอ้
ตอนอายุสิบแปดบะแปบเต้าหัวแม่ตีนแม่ตีน
มันพิษประกาศจอกระดะ
ปะกองอายุได้ยี่สิบห้า
อันนี้ใหญ่เต่าหน้า
อันนี้ใหญ่ เต้า
ของคิงเตรงเตรง
เกรงเกรง